สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดน้ำวน นี่ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ ที่ผมมาชอบมานั่ง จะพามาชมบรรยากาศกัน จะเป็นวัดนะครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ผมชอบมานั่งดูปลา เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลากัน ตอนนี้เราก็ซื้ออาหารปลามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปลาสวายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้เขากำลังสร้างพญานาค กำลังสร้างใหม่ยังทำไม่เสร็จนะ เพิ่งสร้างเลย บรรยากาศดีมากครับ มานั่งดูสายน้ำ ดูลมพัด ดูเรือวิ่งเนาะก็จะมีปลาสวายนะ สวาย แล้วก็ปลาเทโพ แล้วก็มีปลาอะไรไม่รู้นะครับ หางแดงๆ ตะเพียนหางแดงหรือเปล่าไม่รู้จากชื่อปลาชนิดนี้ มีปลาเทพาหลงมาด้วยประมาณไม่เยอะนะครับ แต่เมื่อกี้เห็นเห็นเทพาเป็นเสากระโดงเลย เทพาจะคล้ายๆปลาสวาย เป็นปลาล่าเหยื่อนะครับ กินเนื้อ เพื่อนๆลองไปเสิร์ชดูครับ ความโหดของปลาเทพา ปลาบึกยังไม่เห็น ไอ้บึก ไอ้บึก อยู่ไหนเอ่ยอ่ะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันดีกว่า ถังนี้ก็ซื้อมา สี่สิบบาทนะครับ ค่อยๆให้ดีกว่าเนาะ ให้ทีเดียวเนาะมันหมด <laughs> มันต้องสาดไกลๆหน่อย ใกล้ๆมันแย่งกัน อย่าสาดใกล้เกินนะครับ เพราะว่าปลามันจะดิ้นแล้วก็เปียก เปียกเรา ต้องสาดหลายๆที่เนาะ ปลามันแน่นโอเค เบาละ เบาแล้วก็โยนไปทั้งกระแป๋งเลยนี่ เยอะมากครับ ที่นี่จะมีสวายเผือกนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอหรือเปล่านะ ทีไรก็จะเจอเจ้าสวายเผือกประจำเลย ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวนะครับ เดี๋ยวกำลังจะหาตัวเจ้าสวายเผือกอยู่ โหตัวนี้ประมาณสิบโลบวกๆได้ครับไปแล้ว ใหญ่มาก มันอยู่ในฝูงนี่แหละ อ่า นั่นไงเจอแล้วเจ้าสวายเผือก เห็นไหม หัวขาวๆ อ่า อยู่กลางฝูง ไปไหนแล้วนะ ไอ้เจ้าสวายเผือก นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ เห็นไหมน้องตัวขาวๆ มุดอยู่ สู้ สู้ อ้าว เรียบร้อย โดนถมไปแล้ว อืม วันนี้ก็น้ำแรงใช้ได้ น้ำพัดลงทะเล เป็นขาน้ำลง มีตัวอื่นไหมเอ่ย เห็นอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ สวายเผือกที่นี่ไม่ได้เยอะ พาชมบรรยากาศกันครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานปทุมสอง สะพานปทุมสอง ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานปทุมหนึ่ง ขึ้นไปเรื่อยๆ ชมนกชมไม้ชมปลา บรรยากาศดีน่ามานั่งเล่น ก็บรรยากาศเงียบสงบดีครับ เหมือนเขาจะทำที่กั้นนกเนาะ ข้างในไม่ให้นกมันบิน ข้างบนนะ โอเคครับ ก็คลิปบรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ กับช่อง N New นะครับ ก็จะเป็นช่องที่ขายรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขายทุกอย่างนะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ แล้วก็พาชมบรรยากาศพาเที่ยวกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ